น้องสาวเราสร้อยสนตั้งแต่ได้ผัวดิบผัวดีเป็นถึงทนายความ มันก็ลืมพี่อย่างเรา
พี่
แต่ก็ดีเหมือนกันทนายความเผื่อจะช่วย
กำนันสิงห์โธ่
อะไรเนี่ยสน
ฉันไม่ยอมนะพี่ฉันไม่ยอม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 ฉันไม่ยอมจริงๆด้วยพี่ต้องจัดการให้ฉัน
มึ งจะไม่ยอมยังไงมึงเป็นเมียเขามึงไม่ยอมเขาได้ยังไงเล่า
ไอ้อย่างนั้นน่ะฉันยอมเขาแน่แต่ที่ฉันไม่ยอมพี่หลบมานี่เลยพี่มาฟัง
ทำไม
พี่รู้ไหมทนายความขุนเทพย่ำยีจิตใจฉันทนายความขุนเทพมีเมียใหม่ไปเอาคนใช้ชื่อว่าอีจำเนียนมาทำเมีย
มีเมีย
แถม
ทำไม
อะไรรู้ไหมแถมไล่อีสนออกจากบ้านพี่ต้องจัดการให้ฉันฉันไม่ยอม
ไล่มึงออกจากบ้านหยิกเล็บเจ็บถึงเนื้อเรื่องนี้ต้นเหตุมันก็คืออีจำเนียน งั้นไม่ต้องกลัวน้องพี่ ไปกับพี่พี่จะไปฆ่าอีเนียนทิ้งซะ
ฆ่ามันเลย
ไปกับพี่
ไปพี่
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
ไปไป
หยุดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ติง
พี่ ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่เฉย
ปล่อยน้องกู ไอ้เสียน่ะ
อย่านะอย่าหยุดนะหยุด นี่อาวุธ กับชีวิต
พี่
ไอ้นักนั่นน้องกูนั่นน่ะ
มึงเห็นบ้างไหม นี่ปลายมีด
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยว
ทำไม
พี่เชษฐ์
อะไร
เขาให้เอามีดจี้คอ
เออ
แล้วแกมาเขี่ยอะไรฉันแล้วเนี่ย
เฮียตรงไหนล่ะเขาบอกให้รู้ว่านี่ปลายมีดปลายมีด
เฮียไม่ดู
ดูสิ ไอ้ข้างหน้าก็ปลายมีดไอ้ข้างหลังอะไรก็ไม่รู้
แหม
กู
สน
น่าจะปลายหอกอะไรข้างหลัง
ช่วยฉันด้วยพี่
เคลียร์ดีๆระวังโดนมีดสั้นน้องกู
ปล่อยฉันนะ
อย่านะอย่า หยุดนะหยุด เฮ้ยนี่อาวุธ กับชีวิต มึงเห็นบ้างไหม นี่ปลายมีด ไอ้ติง หมดสิทธิ์อย่าตู้
ปล่อยฉันนะ
อยู่เฉย
หากมึงคิดซ่า มาเป็นเสียนกูจะฆ่า อีเนียนวันนี้
ไอ้ติง
ถ้าเจอที่ไหน ไม่ปานี ต้องสิ้นศักดิ์ศรี อดสู
พี่สิงห์ช่วยฉันด้วย
มึงจะฆ่าจำเนียนวกเวียนทางโน้น
ทำไม
อยู่ทางนี้ อีสนโดนเสียบ
โอ้โห
เดี๋ยว
อะไร
โอ้โห
พี่เชษฐ์ นี่แกเล่นอะไรของแกเนี่ย
ทำไมล่ะ
ฉันเป็นผู้หญิงฉันเสียหายนะ
เสียหายไงล่ะเสียบนะเว้ยอย่า
ไอ้ข้างหน้าก็ทิ่มไอ้ข้างหลังก็แทง เสียวไปหมดแล้วพี่
กูว่า ท่าดีๆนะกลับลำมันเลยสน
เฮ้ยกูกินเปล่า เอาเปรียบ
ปล่อยน้องกู
เห็นไหม กูเหยียบมึงอยู่
ไม่ได้
ถ้าดุกดิกเดี๋ยวโดนกูเป็นโจรต้องดุ
เฮ้ย
เดี๋ยวแทงตูด
ว้าย
น้องมึงทะลุ ตีรู
โอ้โห
ติงมึงจะตามมาด้วย
ไอ้นัก
ช่วยด้วย
ปล่อยน้องกู
มึงจะตามมา
ปล่อยน้องกู
พี่ช่วยฉันด้วย
ตาย
ปล่อยน้อง
ช่วยด้วย
ปล่อยน้องกู
ปล่อยกูนะ ไป พี่กำนัน
อะไรสน
ไอ้หนัก
ทำไม
มึงถือดียังไง มึงฉุดตัวกูมา ถ้าพี่กูตามมาทันนะ มึงต้องตายแน่เลยไอ้หนัก
กูไม่กลัวกำนันสิงห์พี่มึงหรอก เดี๋ยวกูฉุดมึงมา กูต้องการแก้แค้น
แก้แค้นอะไร มึงเคืองพี่กู แล้วทำไมมึงไม่ไปแก้แค้นกับพี่กำนันสิงห์เล่า
แค่แค้นกับกำนันสิงห์นั่นไม่ตาต้องใจ อีสน มึงก็สวยนี่หว่า
อยู่แล้ว
นั่นไง
ใครเขาก็บอก
แม่ มึงนี่มันแน่นอนจริง อีสน
ทำไม
มึงสวย มาเล่นอะไรตุนๆกันไหม
เล่นอะไรอ่ะ มึงจะบ้าหรือไง
ก็เล่นง่ายๆเล่นแค่ว่า ให้มึงมาจูบแก้มกู
นี่ พี่เชษ
ทำไม
พูดอะไรไม่ได้ดูเลยแก้มเหี่ยวๆอย่างเงี้ยฉันไม่จูบหรอก
โอ้โหขวัญเลิศปากดีเต้ย เสือแยกเขี้ยวคิดว่าเสือยิ้ม หอมกูเดี๋ยวนี้ หนึ่ง
กูบอกว่ากูไม่จูบ
สอง
ไม่จูบ
จูบกูตามตาย
ไม่จูบ เข็มที่ผายเลย
มาเล่นที่นี่ ดวงดีไม่น้อย แก้มผม มีรอย เปื้อนรุด
ทุเรศ
ดวงผมคงดี มีผีมาดูด
เฮ้ย
ฮะ
ร้องอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สวยขนาดนี้ผีอะไรแล้วเนี่ย
อ๋อฟังผิดเปล่า
ร้องดีๆ
ดวงผมคงดี มีสตรีมาดูด
เออ
เห็นรอย เปื้อนรุดไหมเรา เล่นจูบจริงๆ ผมก็ยิ่งชอบจัง หวันเลิศ เป็นนางมาจากไหน
ไม่บอก
ถ้ามีงานปลีก หาอีกจงไป
ไม่ไป
ค่าตัวกูยกให้เปล่าๆนั่นไง
จริงหรือเปล่า
ทุกราย
จะได้ไป
ยกค่าตัวให้ทุกรายมึงอะ นางเอกก็ไม่ลง นางโกงก็ไม่แล ไม่รู้ว่าใครตอแหล จูบเรา
ทุเรศ มากเกินไปแล้วนะ
อีตน
พี่เชษพี่เลน เห็นไหมเล่า นี่มาร้อง ด่าเราตอแหลอย่ามายุ่ง ไป เหม็น
สวยนี่ว่ะ
ไป ถามพี่น้องวันนี้แม้ไอ้ที่แน่ๆ
ทำไม
เขาชอบขวัญเลิศตอแหล กันไหมเล่า
ก็คงจะชอบเสียงมันดีอย่างเงี้ย ยังไง
อยากให้นางเอกไปหลง นางกองไปรัก รุ่นนี้หยุดพักเถอะพี่
รุ่นไหนวะอีตนมึงพูดรุ่นนี้รุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหน
อย่าทะลึ่งนะ
ทำไมอีตน
นี่ไม่เอา แง่แง่อุ้ยแกอย่างนี้
โอ้โห
ยัง
ปากดีแท้
ทะลึ่ง
ปากดีซะด้วย
ฉันเป็นผู้หญิงนะเนี่ย นี่ไม่เอาแง่แง่ อุ้ย ก็แก่อย่างนี้ ขี้เกียจ น่าเอาผี แล้วไปเผา
โอ้โห อีตน
หยุดนะไอ้โจร ไอ้คนกระจอก
ทำไม
ทำไมอ่ะไป
มึงทำไมกูจอกไหนจอก มา มันน่า
มึงจงฟัง กูบอกนายบ้า อย่าคิดว่าปิง นี่มึงเป็นสิ่งเจ้าป่า อย่าคิดว่าปิง เป็นสิ่งเจ้าป่า
ทำไมอีตนทำไม
กูเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยสิเหนื่อยเหนื่อยสิเหนื่อยเหนื่อยสิ
ยังอีก
ยังโอ้แต่งแล้วแต่งตัวเซ็กซี่ด้วยแต่งตัวเซ็กซี่ด้วย
แล้วมึงจะมีปัญญาหรือเปล่า
มีแต่ว่า
ถ้าคิดจะจับให้กลับไปจูบนอนตูด อีตูข้างเตา มึงอยากให้กูจูบมากใช่ไหม
ใช่
ไอ้หนักไอ้สารเลว
แน่เลยอีตน
ทำไม
แน่ใช่ไหม มึงแน่ใช่ไหม
โอ๊ย
คุณพี่เจ้าคะ
จำเนียน
จำเนียนไม่สบายใจเลยเจ้าค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็จำเนียนน่ะเป็นเหมือนต้นเหตุที่ทำให้คุณสร้อยสนออกจากบ้านนี้ คุณพี่เจ้าคะ
โถ จำเนียน อย่าได้คิดมากไปเลย สิ่งที่มันเกิดมาเนี่ยไม่ใช่ความผิดของจำเนียนเป็นความผิดของสร้อยสนเองตั้งหากเล่า
แต่จำเนียนก็รู้สึกผิดอยู่ดีเจ้าค่ะ ในเมื่อบ้านหลังเนี้ยคุณสร้อยสนอยู่มาก่อน แล้วพอจำเนียนเข้ามา ก็เหมือนกับเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณสร้อยสนออกไป คุณพี่เจ้าค่ะ
ว่ายังไง
ถือว่าจำเนียนขอเถอะนะเจ้าค่ะ พอมีทางไหนที่จะให้คุณสร้อยสนกลับมาบ้านเราได้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นความไม่สบายใจของจำเนียนเอง
เจ้าค่ะ
พี่ก็จะหาทางแก้ให้กับจำเนียนเองก็แล้วกัน เรียกน้อยหนามา
พี่น้อยหนาจ๋า
จ๋า
พี่น้อยหนาอยู่แถว พี่น้อยหนาจ๋า
จ๋า
พี่น้อยหนาจ๋า
ทำไมเหรอจ๋าเรียกทำไมเหรอจ๋า
จำเนียนมีธุระ จะไหว้วานพี่น้อยหนาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
จะให้ไปทำอะไรบอกมาเลยจำเนียน
จำเนียนอยากจะรบกวนให้พี่น้อยหนาไปตามคุณสร้อยสนกลับมาบ้านหลังนี้ได้ไหมจ๊ะ
ไปตามคุณสนเหรอ
ใช่จ้ะพี่
จะดีเหรอ
นะจ๊ะเพื่อความสบายใจของเนียน
น้อยนา
ขา
อย่าขัดใจ คุณจำเนียนเลย ก็ในเมื่อเป็นความต้องการของจำเนียน น้อยนาเป็นธุระให้หน่อยก็แล้วกันนะ
นะจ๊ะพี่
ได้ เจ้าค่ะเดี๋ยวพี่ไปตามให้ก็ได้นะ
รีบไปรีบกลับนะจ๊ะจำเนียนรอฟังข่าวดีนะจ๊ะพี่
ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวพี่ไปตาม
จำเนียนขอบคุณคุณพี่มากเจ้าค่ะ
ไม่รู้จะตามทำไมก็ไม่รู้ ดูสิ มีความสุขดีนะไปตาม
ไว้ใจน้อยหนาก็แล้วกันนะ
เจ้าค่ะ
โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้คนผีทะเล
มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ถูกพิเชษเขาจำแม้มาทำเราเจ็บกูอยู่กับคุณเทพกูไม่ท้อง ทำกู เดินปี เสียจนป่อง กูต้องเดินย่องโยกย้าย ก็มันเพลินไปหน่อยอุ้ยเลยปล่อย ไปนิดถูก
เพลิน
แทงจนมิดหน้ามืด พิเชษดีจัด รสชาติไม่จืดกูเลยเดินท้องอืดอุ้ยอาย
หมดลวดลาย อย่าไปดิ้นรน แป๊บเดียว อีตน ท้องแล้ว มันช่าง สุขใจ ใสแจ๋ว เสือนะ ไม่ใช่แมวเห็นไหม
ไม่ต้องมาพูด
นี่แค่หนึ่งแป๊บ แป๊บเดียวยังป่องถ้าตีแป๊บ แล้วมึงจะท้องสี่ทิศ
อุ้ย ป้า
นี่เพียงแค่สะกิด เห็นไหมฤทธิ์ของกู เพียงเปิด ผ้าดู ท้องได้ จงจำเอาไว้ ใส่ใจเถิดว่า ได้กับ พี่เชษนั้นนา ท้องไว
ไม่ต้องมาพูด
อีสน มึงยังติดจะดิ้งอีกเหรอ แล้วมึงจะเอาอีกอีสน
ใค รเขาก็ลือทั้งนั้นแหละ
นั่น
ลพบุรีเนี่ยเขารู้หมด
ทำไม
พี่เชษฐ์ทำคนท้องไว้
โอ้โหโอ้โห
อีแก่ที่บ้านนะออกหรือยังล่ะ
โอ้โหมึงพูดถึงอะไรเนี่ยอีสน นั่นมึง
ไม่ต้องมาพูด
ต้องพูดอีสน
ทำไม
มึงก็ดีนี่หว่าแต่ว่ากูเห็นใจมึง กูจะปล่อยมึงไป
จริงนะ
จริงเดี๋ยวช้าก่อนอีสน
กูไปละ อ้าวทำไมเล่า
การที่กูจะปล่อยมึงไป มึงต้องทำงานให้กับกูชิ้นหนึ่ง
เนี่ย ไอ้หนัก
ทำไม
มึงจะใช้กูมากเกินไปแล้วนะ
ไม่
เมื่อกี้เป็นไง ใช้ซะ กูเดินเปี้ยมาเลยแล้วมึงจะใช้กูอีกเหรอ
แล้วมึงจะเดินเปี้ยอีก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูกลัวลูกออกมาเมา
สอน โอ้โหอีสน
ไม่เอา
อีสน การที่จะใช้มึงครั้งนี้ กูมีจดหมายฉบับหนึ่ง จำไว้นะ จดหมายฉบับนี้
ทำไม
ห้ามมึงเปิดอ่านโดยพลการ และจดหมายฉบับนี้ ต้องส่งถึงมือ ผู้หญิงที่ชื่อจำเนียน
จำเนียน
ใช่
อะไรวะ
แล้วมึงจำไว้นะ จดหมายฉบับนี้ มึงอย่าเปิดอ่านก่อนถึงมือจำเนียน ถ้ามึงทำได้ เดี๋ยวกลับมาสัมมนาคุณให้ แต่ถ้ามึงเขียนคำพูดเปิดอ่านก่อน มึงได้
อะไรวะ ให้จดหมายมา แม่ให้ฉันเปิดอ่าน จะดูดีเปล่าวะเนี่ย มันไปหรือยังอะ เสียวสันหลังไม่ดูอะ แปลกจังเลย จดหมายฉบับนี้ ไอ้หนัก มันฝากจดหมายไปให้จำเนียน นี่มันอะไรกันน่ะ ฉันไม่เข้าใจ หรือว่าจดหมายฉบับนี้จะมีอะไรแอบแฝง <laughs> จำเนียน เอาละ หล่อนกับฉันจะได้รู้กัน จดหมายฉบับนี้แหละ จะต้องทำให้หล่อนพินาศแน่นอน
สีหน้าเป็นกังวลอะไรเลยจำเนียน
จำเนียนกลัวสิเจ้าคะ
กลัวเรื่องอะไร
กลัวว่าพี่น้อยนาเนี่ยจะไปตามคุณสร้อยสนกลับมาไม่ได้
เอาเถอะนะ
ไปสิ ก็พาฉันไปสิ
วางใจเถอะ
เชิญค่ะคุณสน
ฝีมือชั้นระดับของน้อยหนาแล้ว
อุ้ย คนใช้เยอะแยะ
เชิญ
จะต้อง
จะต้องใช้เธอไปตามฉัน
เลยค่ะเชิญเลย
พา สร้อยสนกลับมาได้อย่างแน่นอน
ฉันจะรีบไปทำงานบ้านก่อนนะคะ
นั่นน่ะสิเจ้าคะจำเนียนก็เบาใจ
ฉันก็ไม่อยากให้หน้าหล่อนหรอก
ไม่ต้องกังวลไปหรอก
คุณพี่
อุ๊ย
สนกลับมาแล้วเจ้าค่ะ
คุณสร้อยสนกลับมาแล้วเจ้าค่ะ
แหม พอพูดยังไม่ทันขาดคำ ก็มาถึงเลยทีเดียวนะสร้อยสน
คิดถึงใจมันร้อน
คิดถึงจริงหรือเปล่า
จริงสิเจ้าค่ะ
คำพูดกับการกระทำของเธอเนี่ยมันช่างผิดแปลกแตกต่าง คำพูดของเธอเนี่ย เสมือนว่ารักพี่แต่การกระทำน่ะมันไม่ใช่
คุณพี่เจ้าขา ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้น ถ้าคุณพี่บอกสนสักนิดนึง ว่าคุณพี่อยากจะมีเมียอีกสักคนหนึ่ง สนน่ารักคุณพี่ ก็ต้องยอมได้แต่นี่คุณพี่ไม่บอกสนใครบ้างล่ะจะมีคิดจะมีน้อยใจนะเจ้าค่ะ
เอาเถอะนะเอาเถอะนะ อย่าได้คิดมากไปเลย อย่าคิดไปเลยว่าใครเป็นน้อยใครเป็นใหญ่ คิดซะว่าใครมาก่อนมาหลังก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าว่าตอนนี้ เป็นคำสั่งของจำเนียน ที่สั่งให้น้อยหนาไปตามสร้อยสนกลับมา พี่เองก็ถือว่า โอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่สร้อยสนได้กลับมาแล้ว
ขอบคุณเจ้าค่ะ
กลับมาก็ดีแล้ว อยากจะให้ทั้งสองคนนะปรับความเข้าใจกันซะ คุยกันดีๆเจรจากันให้เข้าใจ พี่จะขอตัวนะไปพักผ่อนไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวพี่จะกลับมาใหม่
แต่
ทำไม
คืนนี้ อย่าลืมมาหาสนนะ
นี่
สนเหงา
สร้อยสน
อ่ะ สนหงุดหงิดและสนก็งี่เง่าด้วยอ่ะ
นี่ สร้อยสน อาการแบบนี้เธอน่ะเป็นอยู่ตลอดเลยนะแล้วอีที่ผ่านไปเนี่ย หลายๆวันเนี่ยเธอไปอยู่ยังไง
ก็อยู่อย่างนั้นแหละ
แหมเอาเถอะนะกลับมาใหม่ๆเดี๋ยวพี่จะไปหา
ขอบคุณเจ้าค่ะ
อาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวพี่จะไปหาก็แล้วกัน
รีบไปรีบมานะเจ้าค่ะ
คุยกันดีๆนะ
เจ้าค่ะ คุณสร้อยสนเจ้าค่ะ
เนียน
เนียนดีใจจังเลยที่คุณสร้อยสนกลับมา
อุ้ย ฉันก็ดีใจเรานั่งคุยกันก่อนนะเนียนนะ
เจ้าค่ะ
เป็นไงบ้างอะสบายดีไหม
สบายดีเจ้าค่ะ
เธอเนี่ยมัน
จำเนียนดีใจ
วาสนาดีที่สุด ที่ได้มาเป็นเมียของพี่ขุนเทพอีกคนนึง ฉันดีใจ ที่หล่อนยังคิดถึงฉัน ที่หล่อน ให้น้อยหน่าไปตามฉัน แค่นี้ฉันก็ปลื้มใจพออยู่แล้ว
คุณสร้อยสนหายโกรธจำเนียนแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ฉันไม่ได้โกรธหล่อนฉันไม่เคยโกรธหล่อนสักนิดเลย ฉันต่างหาก ที่บูมบาม ทำอะไรโดยพละการที่ไม่ได้ปรึกษาวันนั้นที่ลงไม้ลงมือกันไปเธอก็อภัยฉันนะ
อดีต จำเนียนไม่เอามาใส่ใจแล้วเจ้าค่ะ
ตายละ เนียน
มีอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ
ระหว่างที่ฉันเดินทางกลับมาฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาฝากจดหมายมาให้หล่อน
จดหมาย
จดหมายที่สำคัญมากเขาบอกว่าส่งให้ถึงมือจำเนียนถ้าส่งไม่ถึงมือจำเนียนฉันต้องตายนี่จดหมายนี่ฉันไม่เคยเปิดอ่านนะเนียนไม่เคยดูไม่เคยดูเลยไม่เคยเปิดอ่านนะจดหมายเนี่ยสำคัญที่สุดเธออ่านแล้วเธอทำความเข้าใจแล้วเธอก็
เจ้าค่ะ
ตัดสินใจเอาเองนะ
เจ้าค่ะจำเนียนขอบคุณนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
เจ้าค่ะ
ฉันไม่ได้อ่านฉันไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ
เจ้าค่ะ
ฉันขอให้เธอโชคดีนะเนียน
เจ้าค่ะคุณสน จดหมายจากใครกันนะ พี่หนัก พี่หนักยังไม่ตาย พี่หนักยังมีชีวิตอยู่ คืนนี้2 ทุ่ม จำเนียนจะแอบไปหาพี่จ้ะ
นานแล้วรอจำเนียน ยังไม่เห็นจำเนียนเลย ฝากจดหมายมากับอีสน หรืออีสนมันจะผิดคำพูด ไม่เอาจดหมายไปให้จำเนียนน้องรักของเรา ไม่เจอน้องนานมาก ไม่รู้น้องจะเป็นยังไงบ้าง ใครเนี่ย หรือมันจะเป็นสายสืบ ที่ให้ตำรวจให้มาจับเรา ถ้ามึงจะอยู่เลยเฮ้ยหยุด เจ้าเป็นใคร หรือเป็นสายสืบของตำรวจ ที่จะมาจับเราใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะ
ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่มึงเป็นใคร
ฉัน
บอกไม่บอกไม่บอกมึงตาย
เนียนเองจ้ะพี่หนัก
จำเนียนพี่หนัก
พี่หนัก พี่จ๋า
จำเนียน
พี่เป็นยังไงบ้าง
นี่เองจริงเลยเนี่ยจำเนียน
ใช่จ้ะพี่
พี่คิดถึงเองเหลือเกิน เองสบายดีใช่ไหม
ฉันสบายดีจ้ะพี่
เองสบายดีพี่ก็ดีใจ
แล้วพี่หนักนะจ๊ะ พี่เป็นยังไงบ้าง
พี่เป็นยังไงไม่สำคัญ
พี่สู้ไปนะ
แค่พี่รู้ว่าน้องสบาย พี่ก็ดีใจแล้วจำเนียน จำเนียน
จ๋า
เองแต่งตัวสวยนะ
จ้ะพี่
เองรอจดหมายของพี่ใช่ไหม
จ้ะ
จำเนียนเอ้ย พี่อยากจะอยู่คุยกับเองให้นานกว่านี้ แต่พี่กลัวว่า มันจะมีสายสืบมาต้องจับพี่
ทำ ไมล่ะพี่
พี่มีหมายจับของทางการ
ทำไม
แต่เองไม่ต้องห่วงพี่จำเนียน มีโอกาส พี่จะมาหาเองอีก จำเนียน
จ๋า
พี่รักเองคิดถึงเองนะ
ฉันก็รักพี่
พี่ต้องไปก่อน
คุณพี่
แต่ก่อนพี่จะไป
มา
ขอให้พี่ขอเองให้ชื่นใจเถิดจำเนียน
คุณพี่มาดูเห็นเต็มตานี่
ได้จ้ะพี่
มันอะไรกันสร้อยสน
โอ้จำเนียนน้องพี่
สมไม่ได้ใส่ชู้ไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้ใส่อะไรเขามีชู้พี่ดูเอาสินะดูเอา
แต่พี่จะมาใหม่นะจำเนียนนะ
จ้ะพี่
เฮ้ย
พี่เรียม
พี่จะมาหาเองใหม่
มึงเป็นใครวะ บัดซบ
คุณพี่
เกิดอะไรขึ้นแม่สน
ดูเอาสิ
สร้างเรื่องบัดสี อีบัดซบ
ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีชู้ไง
อย่างนี้ ต้องตบ ต้องตัด มึงมาเล่นชู คนรู้ชัด ชะอีสัญชาติหญิงชั่ว พอเห็นผู้ชายน้ำลายไหลอยากชิม อยากรู้มั่วนิ่ม หรือช่วง
คุณพี่
ไม่คิดไม่ฝันเลย
เห็นมาสมบอก
หยุดเถอะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันเลย
คุณพี่ ใช่ว่าสนจะใส่ร้ายเห็นมา สุดท้ายเมียที่รักของคุณพี่ ก็คบชู้สู่ชายรู้ถึงไหนอายถึงนั่นจริงไหมเจ้าคะคุณพี่เรียม
ไม่จริงเจ้าค่ะ
คุณพี่คะ แม่สน
มาเรียม
ตั้งแต่เธอกลับมาเนี่ยกลับมายังไม่ทันอะไรก็สร้างเรื่องแล้ว
เจ้าค่ะ สร้างเรื่องอะไรคุณพี่เรียม
ดิฉันมีความคิด รู้จักนิสัยใจคอ ของจำเนียนดี แม้แต่จะชม้ายชายตาผู้ชายภายในเรือนเรา ก็ยังไม่เคยเลยนะเจ้าค่ะ และจะกล่าวหาว่าจำเนียนมีชู้ดิฉันไม่เชื่อค่ะ
พี่เรียม อะไรกันเนี่ย
มาเรียม
แหมเข้ากันเป็นปีกเป็นขุยเชียร์ อยู่กันมาตั้งนานกับแม่สนกลับไปเข้าข้างคนอื่น ทุเรศ สมหน้า
เจ้าค่ะ
มาเรียม
คุณมาเรีย
เอาเป็นหน้าที่จัดการของพี่เองก็แล้วกัน จำเนียน
เจ้าค่ะ
ฉันไม่คิดไม่ฝันเลยว่า เธอจะเป็นผู้หญิง ที่กระหายผู้ชายได้ถึงขนาดนี้
จริงเจ้าค่ะ
นี่ถ้าไม่ได้ยินกับหู ไม่รู้กับตา ฉันจะไม่เชื่อเลยสักนิด ต้องขอบใจ ขอบใจสร้อยสน ที่นำความเรื่องนี้มาบอกกับฉัน ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ ฉันเอง ก็คงจะเปรียบเสมือนผู้ชายที่ตาบอดไปอีกนาน ถูกผู้หญิงเลวๆอย่างเธอ สวมเขายังไงล่ะ ฉันอยากจะรู้ซะเหลือเกิน ว่าผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นใคร แท้จริงมันเป็นพ่อของเด็กในท้องเธอใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ก็เป็นชู้ไง
ผู้ชายคนเมื่อสักครู่
ชู้
ผู้ชายคนเมื่อสักครู่ เขาคือ
คือใคร
บอกไปสิ
จำเนียนพูดไม่ได้เจ้าค่ะ
เห็นไหม คุณพี่ สุดท้าย แม่เนียนก็บอกไม่ได้ ว่าผู้ชายคนนั้นมันเป็นใครทำไมใช่ชู้จำเนียนมีชู้
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
คุณพี่ต้องจัดการนะเจ้าค่ะ
จำเนียนบอกไม่ได้
แต่แล้วเธอก็บอกไม่ได้ เธอจะปกป้องผู้ชายคนนั้นเพื่ออะไร ทั้งที่ผู้ชายคนนั้น เธอปฏิเสธยืนการว่าไม่ใช่ผัวเธอ ผัวเธอคือฉัน แต่เธอกลับปฏิเสธ ฉลอยว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้น มันเป็นชู้ของเธอ
ไม่ใช่
ลูกในท้อง มันไม่ใช่ลูกของฉันมันคือลูกชู้
ไม่จริง
ลูกชู้มันคือลูกชู้
ไม่จริง
มันลูกชู้
เดี๋ยวคุณพี่ ลูกชู้ ชี้มาที่ท้องสนทำไมล่ะโน่นชี้ไปที่มันจำเนียนโน่น
ที่ใส่อารมณ์ไปหน่อย
สนไม่ได้มีชู้อย่ามาชี้
จำเข้าไว้นะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับฉัน ขอให้มันยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ลงจากเรือนใหญ่ไป สวนหลังบ้าน เป็นที่อยู่อาศัยของเธอและลูก ไม่เรียก ไม่ขาน ไม่วาน ไม่ต้องไม้เห็นหน้าไป
คุณพระ คุณพี่ เป็นไง เนียน น้ำตานี่หยดแหมะแหมะแหมะเลยนะ ฉันบอกหล่อนแล้วไง เล่นกับใครแล้วเล่นได้ แต่ถ้าจะเล่นกับอีสน อีเนียนเอ้ย มึงกับกู มันต่างกัน จำไว้นะ วันนี้มึงทรมานแค่นี้ แต่วันหน้า มึงจะทรมานยิ่งกว่านี้กูจะมึงตายทั้งเป็นทุย